กระแสความนิยมของพระเครื่องพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ ก็ต้องบอกว่ายังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดครับ เพราะว่าหลวงพ่อนี่จะหยุดสร้างวัตถุมงคลถึง สาม ปีด้วยกันครับ และนี่คือเหรียญนั่งพานชนะมารสมปรารถนา พระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยวัดป่าวังน้ำเย็นครับ เดี๋ยวเราไปคอยติดตามชมความสวยงามของเหรียญรุ่นนี้เป็นยังไง แล้วก็ผมมีรายการไหนมาแบ่งปันเพื่อนๆบ้าง เดี๋ยวเราไปคอยติดตามชมกันได้เลยครับ เข้าพิธีพุทธาภิเษกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเหรียญนั่งพานชนะมารสมปรารถนา พระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เวลา สิบสี่นาฬิกาเก้านาทีครับ ที่จัดขึ้นที่วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ ก็ต้องบอกว่าได้รับความเมตตาจากพระเกจิอาจารย์ทั่วประเทศมาร่วมปลุกเสกเลยนะครับ อาทิเช่น พระอาจารย์สุริยันนะครับ หลวงปู่ตีปวโรนะครับ หลวงปู่ประเสริฐ หลวงพ่อใหญ่ พระมหาวีรพล หลวงปู่ยก หลวงปู่ปัน หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับ โอ้โห ต้องบอกว่า เยอะมากๆเลยครับสำหรับรุ่นนี้ เดี๋ยวเรามาชมองค์จริงกันเลยครับสำหรับเหรียญ นั่งพานชนะมารสมปรารถนา พระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยนะครับแม่นี่ครับ นี่จะเป็นเขาเขียนว่านี่ครับ ปันบารมีวัตถุมงคลนะครับ พี บี เอ็ม เอ นะ นี่เขาบอกเลยนะครับ รายการที่ สิบสี่ นะ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังก่อนนะครับ นี่จะเป็นรายการที่ สิบสี่ เขาจะเขียนสติ๊กเกอร์นะครับ เขียนว่าชนะมารสมปรารถนารายการที่ สิบสี่ รวมเนื้อขวัญใจมหาชน ผมมีแค่ประมาณ สิบหก องค์เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับ รายการที่ สิบสี่ นี้ใบจองนะครับ รวมเนื้อขวัญใจมหาชนเป็น สิบ รายการนะครับ นี่ฮะจำนวนการสร้างก็ เจ็ดพันเจ็ดร้อย เหรียญเท่านั้นนะ นี่ครับ เป็นบอกว่าลุ้นเม็ดกระดุมทองคำหลังเรียบน้ำเลิกด้วยนะ มามีลุ้นชนเลขลุ้นโชคเลขท้ายสามตัว สามงวดด้วยนะ แม่นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันครับ บอกว่ารวมเนื้อขวัญใจ สิบ รายการเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันครับ แม่นี่ผมมีนี่ครับ สิบหก องค์นะ แม่เดี๋ยวขอเลือกก่อนนะ อ่ะ ดูดิผมจะได้รายการไหนนะ อันนี้ก็มีจองไปบ้างแล้วนะครับ ลูกค้าก็สั่งจองนะครับ เหลือไม่กี่ลุ้นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราผมมาชมครับป๊าบ นี่ครับสีเดิมๆเลยนะ แม่นี่ครับ นี่เขาเขียนว่า ตามรอยครูชนะมารสมปรารถนา วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับแม่ กล่องนี้ อย่างดีเลยนะครับ พลาสติกนี่ฮะ อ่าอ่ะ มาชมรายการแรกกันเลยนะครับ แม่รายการที่สิบสี่ รวมเนื้อขวัญใจมหาชนเป็นยังไงนะครับ ดูดิ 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 เป็นยังไง โอ้โห นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ โอ้ นี่ครับ เป็นทองแดงมันปูนะครับ รายการที่ สิบสี่จุดหก อ๋อ นี่ครับ ก็เหมือนกับว่า เป็นเนื้อทั้งหมด สิบ เนื้อนะครับ เนี่ย นี่เป็นหนึ่งในเนื้อของรายการที่ สิบสี่จุดหก นะครับ เป็นทองแดงมันปูนะครับ อ่า นี่ฮะ อ๋อ เขามีเซอร์ไพรส์อีกต่างหากนะ แม่เดี๋ยวตัดให้ชมก่อนนะ ว่าทองแดงมันปูเป็นอย่างไรนะ นี่ครับ นี่ฮะ เดี๋ยวมาต่อกันเลยนะครับ นี่ โอ้ นี่ครับ เป็นเหรียญนั่งพานนะ ต้องบอกว่าคมชัดลึกทุกสัดส่วนเลยนะ โอ้โห นี่ครับ แม่ นี่ฮะ เดี๋ยวมาส่งกันเลยนะ นี่ครับ โอ้ แม่เดี๋ยวผมขยับกล้องนิดนึง อ่า แสงไม่เข้า โอ้ นี่ครับ โอ้ นี่ฮะ นี่ครับ เขียนว่า พระวชิรญาณวิสิทธิ์นะ วิวัดพุทธวนารามหรือพระอาจารย์สุริยันโคสะปัญโยนะครับ ด้านล่างจะเขียนคำว่า ชนะมารสมปรารถนา มีไก่คู่นะ เป็นพระอาจารย์นั่งอยู่บนพยนั่งอยู่บนนั่งอยู่บนพานนะครับ นี่ครับ แล้วก็เป็น นาคครับด้านข้างนะ แหมเป็นทรงนิยมเลยนะ นั่งพานนะครับนี่ แม่นี่ครับ โอ้โห นี่ ด้านหลังก็จะเป็นเจดีย์ที่วัดนะครับนี่ฮะ เป็นนาคเกี้ยวนะฮะ แล้วก็ เป็นลายเซ็นหลวงพ่อนะครับ โอ้โห นี่ฮะ มีคลื่นด้วยนะฮะนี่ วัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคามนะครับ ผมได้เลข สี่หนึ่งหก นะครับ นี่ ปีจัดสร้างก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ นี่ มีรัศมีด้วยนะฮะ นี่ โอ้โห นี่ฮะ มียันด้วยนะ นี่ครับ ยันซ้ายขวาเลย อ๋อ นี่ครับ มีต่อโค้ดด้วยนะฮะ นี่ นี่ครับ run number ใช้โค้ดนะครับ รุ่นนี้นะฮะ ใช้ตอกนะครับ ไม่ได้ใช้เลเซอร์นะ นี่ครับ มีโค้ดด้วยนี่ นี่ฮะ โค้ด นี่ครับ แม่น่าจะเป็นรูปช้างนะ นี่ฮะ เป็นช้างนะ ด้านหน้าครับ โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นเหรียญอีกหนึ่งเหรียญที่สวยงามมากๆเลยครับ สำหรับพระอาจารย์สุริยันนะ โอ้โห นี่ครับ ขมวดเลยนะ แม่นี่ครับ รายการ ที่สิบสี่นะครับมาเดี๋ยวเรามาชมรายการต่อไปกันเลยนะ นี่ครับ รายการที่สิบสี่ ได้เนื้อทองแดงนะ ก็ผมมีอยู่สิบกว่าองค์นะครับ เป็นรายการลุ้นเนื้อนะครับ นะฮะ แล้วก็จะมีรายการเซอร์ไพรส์นะครับ อ่า นี่ครับ สิบสี่นะ ผมมีอยู่สิบ สิบกว่าองค์ ลูกค้าเอาไปรู้สึกจองไปเมื่อกี้สอง สาม สี่องค์ละ เหลือประมาณสิบองค์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาชมรายการต่อไปนะครับ รายการที่เท่าไหร่ดี มีรายการที่เจ็ดกับรายการที่ สามจุดสี่ เดี๋ยวไล่ไปนะ รายการที่ เจ็ดแปด เอาแปดก่อนเลยแม่นี่สิบก่อนเลยนี่ครับ สิบนี่คือเนื้อ โอ้โหนี่ครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะรายการที่สิบคือ เหรียญหล่อเหล็กไหลนาคราชแร่ธรรมชาตินะครับจำนวนการสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นนะ แม่เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนี่นี่ครับ แร่เหรียญหล่อเหล็กไหลนะ เป็นยังไงนะครับซีนมาแบบนี้เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลย แม่เมื่อกี้เป็นเหรียญปั๊มนะอันนี้เป็นเหรียญหล่อซีนมาแบบนี้นะ มีสติ๊กเกอร์บอกนะครับรายการที่สิบนะ โอ้นี่แม่ดีมากเลย แม่เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะ อุ้ย โอ้โหนี่ครับ นี่ฮะโอ้โห แหม ตัดเลย นี่ครับ โอ้นี่ครับเป็นเหรียญหล่อนะ แม่เป็นเหล็กไหลนะครับเหรียญหล่อนี่ฮะ เมื่อกี้จะเป็นเหรียญปั๊มนะครับเดี๋ยวผมเทียบให้เพื่อนๆดูนะ เมื่อกี้จะเป็นเหรียญปั๊มนะสำหรับ เนื้อทองแดงมันปูที่ผมได้นะครับนี่เป็นเหรียญหล่อกับเหรียญปั๊มนะครับ นี่ฮะเห็นไหมฮะ แม่จากคนละแบบกันเลยนะเหรียญปั๊มกับเหรียญหล่อนะฮะนี่ครับ นี่ฮะโอ้ด้านหลังก็คนละแบบนะ แม่เดี๋ยวส่องเลย เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับนี่ครับเหล็กไหลนะ โอ้โห นี่ขนาดเหรียญหล่อยังคมเลยนะ อ่านี่ครับ ชนะมารสมปรารถนานะ นี่ครับนี่เหรียญหล่อยังคมเลยนะนี่ฮะ แม่สู้เหรียญปั๊มสบายด้านหลังจะเป็นยันสมปรารถนานะครับ รันนัมเบอร์ด้วยเลเซอร์นะ องค์นี้หมายเลขห้าห้าสองนะครับนี่ฮะ โอ้นี่ครับนี่จะเป็นโค้ดพญานาคนะฮะ นี่ วัดป่าวังน้ำเย็นมหาสารคามปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับแม่นี่ฮะ แม่อ่ะเดี๋ยวเราไป ชมรายการต่อไปนะครับ รายการที่สิบไปแล้วก็ไล่ไปเลยนะรายการที่แปด มามีองค์เดียวนะเมื่อกี้รายการที่นั่นผมรายการเหรียญหล่อเหล็กน้ำพีเหรียญหล่อเหล็กไหลนาคราชนี่ผมก็ มีองค์เดียวนะนี่รายการที่แปดก็คือ เขาเรียกว่า เนื้อทองขาวซาติน เป็นเนื้อมวลเนื้อเนื้อมวลสารนะ เนื้อทองขาวซาตินหน้ากากชุบทองนะจำนวนการสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะ ผมได้มาเหรียญเดียวนะ แม่ ไปแกะกันเลย แง่ นี่ครับแม่ตรงกันนะนี่ครับเนื้อทองขาวซาตินแม่นี่ครับเฮ้ยเขาบอกว่า ลุ้นเซอร์ไพรส์พิเศษนี่เดี๋ยวดูดิจะผมจะเทพไหมลุ้นเซอร์ไพรส์ มันต้องอยู่ในกล่องนี้แหละ อืม ช่วยกันลุ้นนะเพิ่งเปิดดูพร้อมๆกันเนี่ย เขาพระเพิ่งเสกเมื่อวานนะ เอ๊ะ เซอร์ไพรส์หรือเปล่า เซอร์ไพรส์หรือเปล่า โอ้หน้ากากชุบทอง อันนี้เป็นหน้ากากชุบนาคนะ แม่นี่ครับ ต้องดูใน รายการจัดสร้างอีกทีนึงนะครับนี่อย่างนี้เขายังไม่สรุปรายจัดสร้างมานะ นี่ครับโอ้โหนี่ฮะ โอ้เป็นเนื้อเหมือนซาตินนะนี่ นะครับ รายการที่ไหนนะ โอ้เขาก็บอกแล้วทองขาวซาตินอยู่แล้วเนาะ โอ้ อย่าบอกนะหน้ากากนาคหรือว่านวะนะ แม่นี่ครับ เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งนะ โอ้ผมว่าเซอร์ไพรส์แล้วล่ะเนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่าหน้ากากชุบทองอันนี้ไม่ใช่ทองอ่ะ นี่ครับน่าจะสร้างน้อยนะ นี่ครับ จำนวนการสร้างนี่โอ้องค์นี้เก้าสามศูนย์นะครับโอ้โหเป็นซาตินที่สวยนะเนี่ย นี่ครับเป็นหน้ากากนี่ครับหน้ากากเลยนะ นี่ฮะ โอ้โหสวยจัดเลยนี่ คือเป็นซาตินแล้วทำให้เกิดเหรียญเนี่ย เกิดมีมิติขึ้นมานะครับจะเหมือนภาพวาดเลยนะการทำซาตินเนี่ยนะฮะ นี่ฮะสวยงามมากเลยนะ อ่ะ ผมมีเหรียญเดียวนะ แหมไปต่อกันที่ รายการอื่นนะ อ่ะเดี๋ยวไปต่อกันที่รายการอื่นรายการที่แปดไปแล้วรายการที่เจ็ด โอ้รายการที่เจ็ดนี่ผมมีหลายองค์หน่อยเนาะ เจ็ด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 สี่องค์นะ รายการที่เจ็ดเนี่ยเขาบอกว่านี่ครับ รายการที่เจ็ดเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเนื้อทองทิพย์เคลือบ สามกษัตริย์จิวเวลรี่นะสร้างแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นนะ แม่นี่ครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลย ป๊าบ โอ้นี่แกะมาแล้วนี่ก็ยังเป็นเขียนในนี้แสดงว่าดีนะครับผมว่ามันทำให้เราไม่ลืมนะ เก็บพระในระยะยาวในหลายๆรุ่นเข้าเราก็เริ่มงงกันนะเนื้อไหนอะไรยังไงนะฮะนี่ฮะ นี่เป็นกำมะหยี่สีส้มนะสำหรับ รายการที่เจ็ดนะ โอ้โหเดี๋ยวเรามาชมความสวยงามกันเลย ไม่มันจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่า โอ้โหนี่ครับเป็น สามเค นั่นเองนะ แม่นี่ครับโอ้โห จี๊ดจ๊าดมากเลยนะ โอ้ แม่อันนี้ขออนุญาตไม่แกะนะครับเพราะว่า สามเค นี่ต้องซีลอย่างไวนะมันไม่งั้นดำเร็วนะ พวกชุบเงินเนี่ยลูกค้าเวลาได้ไปต้องรีบเอาไปซีลหรือว่าไปเลี่ยมพลาสติกเลยนะเพราะว่าจะดำง่ายมากนะครับ นี่ฮะ โอ้โห สวยจัดเลยนะ ต้องบอกว่าเหรียญนี้หนาด้วยนะ ก็แกะดีมากๆเลยนะฮะเหรียญ วัดป่าวังน้ำเย็นนะ ตรงนี้หมายเลขสอง เก้าหกแม่เป็นเลขมงคลด้วยนะ นี่ครับ หน้าแกะคนละสีเลยนะ ก็ลงตัวดีครับสำหรับเหรียญนี้นะ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สวยงามนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันนะเจ็ดไปแล้วมารายการบนๆมากแล้วนะ สามจุดห้า องค์นี้ผมมีสี่องค์นะ สามจุดห้า สามจุดห้า คืออะไรมาดูพร้อมๆกันครับ สามจุดห้า ก็คือเนื้อนวโลหะวันนะเจ้าน้ำเงินสร้างเก้าร้อย เก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นนะผมมีสององค์แกะเลยแม่ นี่ครับ นี่ โอ้นี่ครับเห็นไหมฮะ พอเปิดมาปุ๊บข้างในก็จะเป็น สามจุดห้า เนื้อนวโลหะนะครับ โอ้โหผมนี่ไอเรื่องแกะนี่ขอให้บอกชอบจริงๆ <laughs> เฮ้ยนี่ครับเป็นกำมะหยี่สีม่วงนะ โอ้โหนี่ครับ แม่ ระยิบระยับเลยนะ โอ้เหมือนเนื้อชนวนมวลสารเลยนะ แม่อันนี้ต้องส่องนะ เนื้อนวะนี่เราไม่เป็นไรนะ ชอบคล้ำๆนี่ยิ่งสวย <laughs> แม่นี่ครับ นี่ฮะโอ้ยนี่ครับ นี่ครับ เนื้อนวะโอ้โหสวยนะนวะรุ่นนี้ใช้ได้เลยนะนี่ฮะ อุ้ยเบอร์ดีด้วย เบอร์ยี่สิบสี่นะนี่ครับ โอ้เขาบอกเนื้อนวะเจ้าน้ำเงินนะ แม่นี่ครับ โอ้โหนี่ครับหน้าหลวงพ่อคมชัดลึกมากเลยนะ นี่ฮะ แม่นี่ครับ เหรียญนั่งพานนะครับชนะมารสมปรารถนาครับแม่นี่ฮะ อ่ะเดี๋ยวไปกันต่อที่ สามจุดสี่ กันนะรายการนี้ผมมีสององค์นะ อ่ะท่านใดสนใจก็ทักทายมานะ สามจุดสี่ ไปเลยแม่นี่ครับ สามจุดสี่ คืออะไร สามจุดสี่ ก็คือเนื้อนวะโลหะพิมพ์พิเศษนะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะ นี่ดูดิ ตัดเลยอ่าอู้ยิงฮะเปิดมาโคตรเจ๋งเลยนะนี่ฮะ เขาบอกลุ้นเซอร์ไพรส์อีกแล้ว มันต้องสักเหรียญใช่นะ นี่ มาลุ้นกันนะ อุ้ย แม่ปกตินะเป็นเนื้อนวะนะโอ้โห แม่โอ้เป็นหลังแบบนี้นะไม่รู้จะเป็นพิเศษหรือเปล่านะ หลังไม่เหมือนกับอันนั้นนะ เห็นไหมหลังจะกลายเป็นเหมือนกับ เป็นเหมือนกับเหรียญหล่อนะ เออไม่เหมือนกันนะหรือเหมือนกันนะไม่เหมือนนะเออนี่ครับ ไม่รู้ว่าพิเศษหรือเปล่านะ โอ้โหนี่ครับ นวะ โอ้เป็นหลังยันนะครับนี่ ตรงนี้หมายเลข สามแปดห้านะโอ้โหนวะแบบ เต็มสูบเลยนะ โอ้โหนี่ครับ เนี่ยคนละแบบกันนะนี่ฮะ นี่หลังจากอีกแบบหนึ่งนะแม่มีสองแบบนะ โอ้โหนี่ดูพร้อมๆกันเลยนะ แม่นี่ครับแต่โค้ดหมายเลขเนี่ยต่อจะใช้คนละตำแหน่งนะ เห็นไหมฮะตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อครับ ตอนนี้ผมมีสองเหรียญเหมือนกันนะ สามจุดสี่ นี่เลยมาไฮไลท์แล้ว แม่รายการที่ สองจุดห้า เลย นี่เลยครับ สองจุดห้า นี่ก็คือ รายการเนื้อเงินบริสุทธิ์พิมพ์พิเศษสร้างแค่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ผมมีองค์เดียวนะครับ สองจุดห้า นี่ แม่แกะเลย เนื้อเงินนะ แกะเลย นี่ครับมี P P B M A นะ เป็นกล่องสีเหลืองนะครับรายการที่ สองจุดห้า นี่ครับ ป๊าบ ปึ๊บนี่ครับเป็นเนื้อเงินเดี๋ยวเรามาลุ้นเลขกันดีกว่าเอ๊ะข้างหลังเขียนว่าอะไร นะ ก็เขียนว่าอะไร เนื้อเงินพิมพ์พิเศษลุ้นเซอร์ไพรส์แม่สงสัยจะไม่ได้เซอร์ไพรส์แล้วผม <laughs> นี่ครับจะเป็นเนื้อเงินนะ เอ ตัดให้เพื่อนๆชมดีกว่า โอ้แกะไม่โดน ปึ๊บ โอ้นี่ครับอุ้ยเป็นพิมพ์แบบนี้อีกแล้วนะ เป็นเขียนว่านำฤกษ์นะครับสร้าง แม่เดี๋ยวลองดูสรุปบินเอ้ยสรุปรายการตอนหลังนะครับ แหมนี่ครับหมายเลขสามสามสี่นะแหมปั๊มคำว่านำฤกษ์ด้วยนะ โอ้พิมพ์พิเศษหรือเปล่าอ๋อพิมพ์พิเศษนี่หมายความว่าเป็นหลังแบบนี้นะฮะ น่าจะเป็นพิมพ์พิเศษน่าจะเป็นหลังแบบนี้นะนะครับ แม่เนี่ยยัน เขียนว่า อุดมโชคอุดมทรัพย์อุดมลาภนะโอ้นี่ครับ แล้วก็ มีต่อโค้ดตรงนี้นะครับเป็นโค้ดพัดนะนี่ฮะแล้วก็โค้ดช้าง นำฤกษ์หมายเลขสามสามสี่องค์นี้จำนวนการสร้างเพียง อุ้ยห้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นนะเนื้อเงินนะ แม่อ่ะ เก็บก่อนเก็บก่อนเดี๋ยวหาย ไปชมกันต่อที่รายการ สองจุดสี่ ซึ่ง สองจุดสี่ นี่ผมมีสององค์นะ องค์ไหนดี องค์ไหนดี แม่ สองจุดสี่ องค์ไหนดี องค์นี้ดีกว่า แหมเลขเดียวๆซะหน่อย สองจุดสี่ นี้ก็คือเป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์ลงยานะ สร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เอ้ย สร้าง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ เป็นลงยานะ เป็นลงยาคละสีเขาบอกอย่างนั้นนะ คละสีแดงฟ้าเขียวนะครับ อ่า แหมนี่ครับ ฟืบ เขาบอกคนลุ้นเซอร์ไพรส์อีกแล้ว เฮ้ยแม่นึกโอ้ยนี่ผมได้ลงยาราชาวดีนะ แม่นี่ครับ เขาบอกว่าลุ้นเซอร์ไพรส์แม่ เบอร์ หนึ่ง หนึ่งอะไร หนึ่งเก้าแปดอุ้ย โอ้โหเลขสวยด้วยหนึ่งเก้าแปด นะครับนี่ฮะ หนึ่งเก้าแปดเนื้อเงินบริสุทธิ์ลงยาคะแดงฟ้าเขียวนะ โอ้โหนี่ครับเป็นลงยาราชาวดีนะ แม่ ต้องตัดให้เพื่อนๆได้ชมเลยนะ นี่ครับ ไหนๆก็ไหนๆละ ตัดเลยเดี๋ยวค่อยซีนนะ แม่มาชมความสวยงามของเนื้อเงินลงยานะ สร้างแค่เท่าไหร่เนี่ย ห้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเท่านั้นนะโอ้โหสวยจัด โอ้โหนี่ครับสวยจัด นี่ครับลงยาแบบ จี๊ดจ๊าดเลยนะ แม่นี่ครับ โอ้โหนี่เดี๋ยวมาชมกันต่อนะครับ ปิดเสียงกันดีกว่าโอเค นี่ครับแม่สวยจัดเลยนะนี่ โอ้โห นี่ครับ คลิปเลยนะ แม่มีสององค์นะครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะครับ นี่เลยครับ ต้องบอกว่ารายการไฮไลท์แล้วนะ นี่เลยครับแม่ผมก็ไม่อยากแกะเลยแต่ต้องจัดเลย นี่ครับ แม่เดี๋ยวเคลียร์ทางก่อนเคลียร์นี่ครับ นี่ฮะ นี่เลยครับ ชุดเนื้อเงินนำฤกษ์เลยนะเทในพิธีนะครับ มานี่ครับ โอ้โหเป็น สร้างแค่หนึ่งร้อยแปดนะครับนี่ฮะเป็นโอ้โหรายการราคาจองนี่หมื่นหนึ่งเลยนะครับนี่ฮะ รายการที่สิบสามนะครับเป็นเหรียญหล่อเนื้อมวลสารเทในพิธีนำฤกษ์นำฤกษ์สร้างหนึ่งร้อยแปดชุดเท่านั้นนะครับโอ้โหต้องจัดเลยนะนี่ครับ อ่าเดี๋ยวให้เพื่อนชมกันเลยนะ โอ้โห นี่ครับ rare item เลย หนึ่งร้อยแปดองค์เท่านั้นนะหนึ่งร้อยแปดกล่องเท่านั้นนะครับนี่ฮะ แหม่จัดเลย โอ้โหนี่ครับหนึ่งในร้อยแปดนะ โอ้โหมาเนี่ยโอ้โหเป็นไงฮะกล่อง แม่พรีเมียมสุดๆแม่อยากเห็นเหมือนกันนะเนี่ย เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับ นี่ครับโอ้โหเป็นเปิดเข็มขัดอย่างนี้เลยนะ โอ้ สุดๆนะนี่ ตามรอยครูชนะมารสมปรารถนานะมาในกล่องอย่างดีเลยนะ แม่เดี๋ยวผมเปิดให้ชมเลย โอ้โหนี่เปิดเข้ามาข้างในนี่ โอ้เขาบอกว่าเม็ดกระดุมเงินบริสุทธิ์นำเลิกนะโอ้โหเขาบอกไว้เลยนะเป็นซีนสี แดงนะ จัดเลยมาหนึ่งในร้อยแปดชุดเท่านั้นนะ โอ้โหนี่ครับ นี่ฮะเม็ดกระดุมเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะ โอ้นี่ครับเป็นเม็ดกระดุมเนื้อเงินนะ นี่ครับ โอ้โหมาในกล่องอย่างดีเลยนะ นี่ครับ เขียนปั๊มนำเลิกนะ นำเลิกโอ้โห คมปี๊ดเลยนะ นี่ครับ โอ้โหนี่ครับ โอ้ข้างหลังเป็นหน้าเกี้ยวนะนี่ฮะ โอ้ผมได้หมายเลขอะไร องค์นี้จะเป็นหมายเลขเก้าสิบหกอ่าเลขชอบผมเลยนะ นี่ครับ โอ้เจริญพร สม เจริญยศ ชนะมาร แม่ เจริญทรัพย์ โอ้ยดีมากเลยเนี่ย สุริยันโคสะปัญโยวัดป่าวังน้ำเย็นนะ โอ้โห สวยจัดเลยนะนี่ แม่นี่ครับ อ่ะ สร้างต้องบอกว่าหนึ่งร้อยแปดองค์เท่านั้นนะเพราะว่าสร้างแค่หนึ่งร้อยแปดชุดนะ โอ้โหมาแบบพรีเมียมสุดๆเลยนะ แม่ จัดเลย นี่ครับ เขาเขียนว่าเนื้อเงินบริสุทธิ์พิมพ์หลังพิเศษประทับแผ่นทองนำฤกษ์เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันครับโอ้โหนี่ครับ โอ้ นี่ฮะ ติดแผ่นอุ้ยหลังเป็นแบบนี้นะ ความดีไม่ทิ้งคนดีคนดีไม่ทิ้งความดีครับอ๋อเป็นคำสอนของพระอาจารย์นะ แล้วก็เป็นนาคเกี้ยวนะ โอ้หมายเลขไม่อุ้ย หมายเลขห้าสิบสี่รวมได้เก้านะเขียนว่านำเลิกนะครับเนี่ย มีช้างแล้วก็วัดป่าวังน้ำเย็นปีจัดสร้างปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับโอ้โหต้องบอกว่า เป็นอีกหนึ่งเหรียญนี้ครับที่สวยงามมากเลยนะโอ้ประทับ ติดทองเข้าไปนะครับนี่อ๋อนี่ครับเป็นแผ่นทองนะครับ นี่ฮะ อ๋อนี่ครับ โอ้นั่นเป็นไก่ชนะมารสมปรารถนานะโอ้โหสร้างหนึ่งร้อยแปดเหรียญเท่านั้นครับ แม่ อ่ะ เดี๋ยวมาอีกหนึ่งรายการนะเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าเหรียญหล่อ เงินมวลสารเทในพิธีนำฤกษ์นะโอ้โห ต้องบอกว่าโลกใบนี้มีแค่หนึ่งร้อยแปดชุดเท่านั้นครับแม่ จัดเลย โอ้นี่ครับเป็นเหรียญหล่อเนื้อเงินนะโอ้หลังเป็นแบบนี้นะครับนี่ โอ้โหนี่ครับ หมายเลขหกสิบเจ็ดด้วย นี่ครับ ก็นำเลิก นี่ฮะ วัดป่าวังน้ำเย็นนะปีจัดสร้างก็ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะด้านหลังก็เป็นยันสมปรารถนาแล้วก็ ต่อโค้ดช้าง นะครับแล้วก็เป็นโค้ดอุนะโอ้โหนี่ครับ โอ้โห แม่สวยจัดเลยนี่คือเหรียญหล่อนะครับนี่ไม่ใช่เหรียญปั๊มนะ โอ้โหต้องบอกว่าขนาดเหรียญหล่อยังคมเลยนะนี่ นำเลิกทั้งหมดเลยนะ นี่ มีทั้ง สรุปแล้วชุด นำเลิกนะครับก็จะมีเหรียญหล่อ นั่งพานเนื้อเงินแล้วก็จะเป็นเหรียญปั๊มเนื้อเงินนะครับแล้วก็จะมีเหรียญ เม็ดกระดุมเนื้อเงินนะครับเป็นสามแบบสามองค์ในหนึ่งกล่องนะครับจำนวนจัดสร้างเนี่ยก็เพียงหนึ่งร้อย แปดชุดเท่านั้นครับมานี่ครับ ก็ท่านใดสนใจรายการไหนก็ทักทายกันมานะครับมานี่ฮะ นี่ครับโอ้ เยอะเยอะมากๆเลยครับนี่ฮะแม่นี่เนื้อนวะโลหะนะครับ นี่สวยจี๊ดเลยก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเดี๋ยวมาพบกับเต้ย ชนินทรได้ใหม่ ใน อี พี ต่อไปนะครับสวัสดีครับผม